สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องไม้สวยงามคุณแหม่มทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ พาเดินชมสวนแล้วก็บอกราคากันไปด้วยนะคะ ต้นแรกเลยเป็นโชคเก้าชั้นไม้ในกระถาง สิบ สิบสองนิ้วค่ะ สิบสองนิ้วนะคะ สองพันห้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ ติดฝักแล้วนะคะ ติดฝักแล้ว โชคเก้าชั้นต้นนี้ ด่างดีด่างสวยเลยนะคะ ด่างดีด่างสวยด่าง ด่างทุกใบนะคะ ด่างทุกใบไม่มีใบไหนหลุดด่างเลยสักใบนะคะ แล้วก็ <coughs> ฟอร์มดีด้วยนะคะ ฟอร์มดีต้นนี้ แข็งแรงสมบูรณ์ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สนใจก็สอบถามมาได้เลยนะคะ พร้อมส่งนะคะ พร้อมส่ง สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ต้นต่อไปค่ะ ต้นนี้ก็กระถางใหญ่เหมือนกัน น่าจะ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ โอ้โห อันนี้เกสรเยอะจังเลยค่ะ ต้นนี้ด่างดีด่างสวยนะคะ เป็นไม้ส้มนะคะ มีเชื้อส้ม แดดยังแรงอยู่เนาะ เพราะว่ามองเห็นสีมันจะซีดลงนิดหนึ่งนะคะ ต้นนี้ สองพันเก้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ โชคเก้าชั้นต้นนี้นะคะ สองพันเก้าร้อย บาทรวมส่งเท่านั้นค่ะ ฟอร์มดีฟอร์มสวยนะคะ ต่อไปค่ะ หนึ่งพัน บาทรวมส่งค่ะ เป็นคิง แบล็คคิง ใบจะเงาใบจะมันสวยนะคะ ใบเงาเงามันมันหายากนะคะ แบล็คคิงค่ะ หนึ่งพัน บาทรวมส่งค่ะ แล้วก็ต้นนี้ก็ หกร้อย บาทรวมส่งค่ะ เป็นไม้ชมพูม่วงนะคะ หกร้อย บาทรวมส่ง แล้วก็ หกร้อย บาทรวมส่งเช่นกัน อันนี้กระถาง แปด นิ้วค่ะ แปดร้อย บาทรวมส่งค่ะ กระถางขาว แปด นิ้วค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ ฟอร์มดีออกเป็นชมพูนะคะ ตัวที่เป็นขาวๆเนี่ยพอกัดสีแล้วก็จะเป็นสีชมพูนะคะ กระถาง แปด นิ้วค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ อันนี้เป็นไม้ออกเป็นสี สี สีทองทอง สีสนิมนะคะ หนึ่งพัน บาทรวมส่งค่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ หนึ่งพัน บาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ สวยนะคะต้นนี้ เป็นลูกไม้ด่างนะคะ เป็นลูกไม้ด่าง ด่างเริ่มมาแล้วนะคะ ด่างเริ่มมากัดแบบ กัดอันนี้ใบนี้ด่างน้อยหน่อย อันนี้เยอะหน่อยนะคะ เยอะ อันนี้หนึ่งพันบาทรวมส่งค่ะ หนึ่งพันบาทรวมส่งค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้หนึ่งพันเก้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยบาทรวมส่ง เค หนึ่ง นะคะ เค หนึ่ง สวยงาม ต้นนี้ต้นใหญ่นะคะ เป็นไม้ดำ ไม้ดำฟอร์มใหญ่ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งค่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่ง โอ้โห ราก รากเยอะมากนะคะ รากเยอะมาก เจ็ดร้อยเก้าสิบรวมส่งค่ะ ต้นนี้กระถางสิบนิ้วนะคะ สิบนิ้วบึ้มบึ้มเลยนะคะ เป็นไม้ดำ ยังไม่มีด่างติดมาเลยค่ะ แต่ว่าดำดีดำสวยนะคะ เป็นแบบว่าไซส์เก็บตั้งแม่ได้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ต้นที่หนึ่งค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทรวมส่ง หนึ่งพันห้าร้อยบาทต้นที่สองค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทต้นที่สามค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทต้นที่สี่ค่ะ กัดสีเป็นชมพูนะคะ เป็นไม้ชมพู เป็นไม้สีนะคะ ต้นนี้ หนึ่งพันห้าร้อยบาทต้นที่สี่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทต้นที่ห้าค่ะ ชมพูได้นะคะ ต้นนี้ แล้วกระด่างสวยๆ อันนี้อีกต้น หนึ่งพันห้าร้อยบาทต้นที่หกค่ะ ต้นนี้อยู่ที่ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ต้นนี้ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ เห็นไหมคะ ด่าง ด่าง ด่างสเตียอยู่นะคะ ด่างหินอ่อน แต่ว่า อ่า เขาสีน่าจะไม่ได้ชมพูค่ะ สี่ร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้ก็สวยมากๆค่ะ ด่างแบบนี้ด่างขาว ใบเป็นคอมแพคฟอร์ม หนึ่งพัน บาทค่ะ แล้วก็ ห้าร้อยบาทค่ะ ต้นนี้ เศรษฐีรวยทรัพย์ด่าง สองร้อยบาทรวมส่ง เจ็ดร้อยบาทรวมส่งสำหรับต้นนี้ค่ะ โชคเก้าชั้นต้นใหญ่แข็งแรงสมบูรณ์ ออมชมพูค่ะ ออมชมพู ฟอร์มใหญ่ฟอร์มสวย สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งค่ะ ต่อไปค่ะ มาเป็นโกศลค่ะ โกศลแพ็คคู่ไปเลยค่ะต้นนี้ สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งค่ะ ชบาด่างนะคะชบาด่างต้นใหญ่ ต้นใหญ่เลยนะคะต้นนี้ ฟอร์มสวยมากนะคะฟอร์มสวยมากสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งค่ะชบาด่างเทพนิมิตค่ะ ลายสวยลายดีนะคะสองร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะกุมารทองเรียกทรัพย์ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง ลิ้นมังกรจักรพรรดิค่ะกระถางละสองร้อยบาทรวมส่งนะคะ ลิ้นมังกรจักรพรรดิค่ะ ใบจะเป็นบิดบิดริ้ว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 นะคะ อันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งซันโตโซมาอันนี้ลดราคาจากสามร้อยห้าสิบเป็นสองร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะมีอยู่สามกระถางค่ะ มีอยู่สามกระถางสวยๆนะคะเด้งๆแบบนี้นะคะสองร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะ เศรษฐีรวยทรัพย์ด่างสองร้อยบาทรวมส่งค่ะ พุทธสุภโชคด่าง ฟอร์มใหญ่เลยนะคะสามร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะสวยมากค่ะต้นนี้ ฟอร์มใหญ่ฟอร์มดีฟอร์มสวยสามร้อยห้าสิบรวมส่ง คล้าใบตองค่ะคล้าใบตองกระถางละสองร้อยห้าสิบรวมส่งอันนี้แตกมาหนึ่ง สอง สาม สามยอดนะคะนี่ก็กำลังแตกมานะคะ สองร้อยห้าสิบรวมส่งใบเลื่อยด่างสามร้อยบาทรวมส่งค่ะ โอ้โห ว่านมหาลาภค่ะ สองร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะ บอนกระดาษด่างขาว สองร้อยบาทรวมส่ง พวงทองค่ะต้นใหญ่บึ้มบึ้มสองร้อยห้าสิบรวมส่ง สองร้อยยี่สิบรวมส่งสำหรับเทพนิมิตแล้วก็แถมบอลไปให้ น่าจะเป็นบอลเสือพรานสองร้อยยี่สิบรวมส่ง เข็มดอกสีเหลืองค่ะ สองร้อยสามสิบรวมส่งค่ะ สองร้อยบาทรวมส่งสำหรับหูช้างด่างเหลืองต้นนี้ค่ะ สองร้อยบาทรวมส่งต้นนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง หูช้างด่างเหลืองเช่นกันค่ะ ปีกนางฟ้า สามร้อยบาทรวมส่งค่ะปีกนางฟ้า โอเคค่ะ มาดูโชคเก้าชั้นต้นพี่ต้นน้องกันค่ะ ต้นพี่ต้นนี้ค่ะ เป็นลูกผสมทับทิมสยามนะคะลูกผสมทับทิมสยาม ใบบิดบิดพริ้วพริ้วสวยมากค่ะ กระถางนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทรวมส่งไม้ในกระถางสิบนิ้วค่ะ สิบนิ้วสวยงามมากนะคะเป็นต้นพี่ค่ะ นี่ค่ะ ไม้ฝักพ่อแม่เดียวกันอันนี้เป็นต้นน้องค่ะเห็นไหมคะ มีความด่างมีความเป็นสี สีเข้าสีชมพูมาแล้วนะคะต้นนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่ง ต้นนี้น่าจะได้ชมพูเยอะกว่าพี่นะคะ เพราะว่าสีน้องเห็นได้ชัดกว่าพี่ขนาดเป็นต้นต้นเล็กกว่านะคะ แต่ต้นนี้ พี่จะแบบว่าด่างหลบๆในหน่อยสีจะไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะ ต้นนี้ สองพันห้าร้อย บาทใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะต้นนี้ ทรงใบสวยลักษณะเดียวกันลักษณะคล้ายๆกันนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม ค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ